ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กับช่อง Fox game ค่ะเมียวและในวันนี้นะคะแล้วก็จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Burger Game นั่นเองค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ถ้าเกิดแล้วไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่ช่องยูทูบอีกแล้ว วันนี้นะคะเราก็จะมา
หลีเสียงหน่อยครับพี่
ปิดเสียงแล้ว
ตอนนี้เข้า หลี
วันนี้นะคะจะมาทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะ
ดีๆ เฮ้ย
นี่นะคะมาทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ซึ่งออเดอร์แรกของเรายังไม่เปิดเลย
ไปสั่งเนื้อมาหน่อย
เราทำเบคอนก่อนได้ไหม
ขอเนื้อสั่งเนื้อ
สั่งเลยไม่มีใครห้าม
ยังไม่สบายอยู่นะคะทุกคน
ว่าเป็นฟันเป็นเกย์เกินไป
เฮ้ย อย่าอย่า อย่าพูดคำนี้ อย่าพูดคำนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้
ปันปันมันมันสุกแล้วสุกแล้วเนื้อ
จ้า
อะไร
ห้ามพูดคำนี้คุณพี่ เดี๋ยวคลิปโดนแบน
เคเค
แต่ละมือ แต่ละมือ แต่ละเด
แฮมจะเหนียวให้จริง
ไอไปเก็บเนื้อด้วยคุณพี่เอาแบตหมดอะไรตอนนี้ แกเก็บเนื้อด้วย
เก็บอยู่
แต่ละมือแต่ละเว้น
แบตจะหมดเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ตอนนี้คุยในโน้ตบุ๊ก
แบตหมด
แรงโน้มถ่วงต่ำคืออะไร เฮ้ย
อันดิ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ปวดหัวไมเกรนขึ้นแล้ว ใครเปิดเทอมกันเร็วบ้าง
ดาว
ถามคนดู
ออนไลน์ต้องถอดกันก็คือกระโดดสูง
ถามคนดูไม่ได้ถามคุณ
แต่คนนึงก็ตอบไม่ได้ ตอบในคอมเมนต์เอา
อุ้ย เหินได้
ออเดอร์แรกมาแล้วค่ะทุกคน เริ่มเลย
<laughs> เสียงเจ๋วจัด
ว้าว ทันหน้าจอไม่ได้ สนุกสนุก มันปานเราทำออเดอร์สอง
นี่มันเรื่องบ้าเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันปานก็ทำออเดอร์สองเหมือนกันเมื่อกี้ขึ้นอยู่อะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะมากรอกน้ำ
ใช่แล้ว แต่เราไม่มี
อุ้ย แรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วง
แต่ว่าผมทำให้เราเหินสูงได้
เราสามารถเหินได้ แรงโน้มถ่วงทำให้เราสามารถเหินได้
ถูกต้องแล้วนะคะ
เราเล่นเอาฮานะนี่
ซึ่งมันคือการกลับมาของเราในช่องที่เราไม่ได้
อุ้ยเฮเร่เร่เร่
เออ ที่เราไม่ได้เขาเรียกว่าไงที่เราไม่ได้
คำ
กลับมาในช่องนี้ ทุกคนเพราะว่าอะไร
จริงๆเราเปลี่ยนช่องแล้วนะ
ความจริงเราเปลี่ยนชื่อช่องแล้วอ่ะทุกคนใช่
คือจริงๆเราอะ เคยทำช่อง มาก่อนที่ไม่ใช่ช่องนี้
ใช่แล้ว
ทุกคน
ใช่แล้ว
คืออันนี้เพื่อนเราก็รู้ว่าเพราะว่าเพื่อนเราออกคลิปโคตรบ่อย
ใช่แล้ว
<coughs> ไปสั่งผักมาหน่อยคุณพี่
เดี๋ยวสั่งให้แป๊บ ออเดอร์ยังไม่เสร็จเลยก็มาสั่งค่ะ
เลียวโอฟาเก
ว่าเกโอ้ no easy อ่ะ
เราเหินได้เหมือนในอีเวนต์เลย
สั่งผักไปแล้วนะ
จิกกากะเธอเอ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีกช่างมัน
อุ้ยเสียง
ช่างมันละ
เสียง Skibidi Toilet มาก
<coughs> เดี๋ยวเสียง Skibidi Toilet คืออะไร
โอเคค่ะทุกคนเราก็จะไปส่ง ส่งกันนะคะ ลูกค้าก็คือคนใครอ่ะ ก็คือน้องหัวทองหน้าเกย์เหมือนเราเลย
จะรู้ปะ
อุ้ยชอบอ่ะหน้าเกย์เหมือนกันเลยอ่ะ
แรง แรง
เก็บเงินนะคะก็ไปล้างจานกัน
เก็บเงิน
ใช่เก็บเงินแล้วก็ไปล้างจาน
เนื้อไหม้แล้ว
ว้าว
ไม่เป็นไร เราใช้ไป
ให้ลูกค้าก็กินไปเถอะไม่คุณลูกค้าไม่ตายหรอก
ฮะ อันนี้แรง
ต่อไปเราก็ทำออเดอร์สี่กันค่ะทุกคน อ่ะแม่นะคะก็เราเอา บาร์เลย
มาแล้วค่ะคุณลูกค้า อุ้ยมีลุง มีมีอะไรหน้าเกย์จัดเลยคนนี้อุ้ย จะว่าเขาว่าหน้าเกย์ไม่ได้ เพราะว่า
ก็หน้าเกย์ของเราไม่เห็นเป็นไรเลย
มาดูนี่มาดูดิเหมือนเหมือนมากเลยอะ อย่าพูดนะอย่าพูดนะ
อุ้ยเหมือนมากเลย
มาดูลูกค้าคนหนึ่งดีหน้าหน้าแบบ เฮ้ยอย่าขำอย่าขำมันบาปด้วยนี่ หน้าเหมือนอะไร
เหมือนคนที่หล่อที่สุดในปัตตภี
เอาดีๆเอาดีๆ
ก็เหมือนคนคนนึงอ่ะ
อืม
รู้ใช่ไหมรู้แก่ใจ
ใช่เรารู้อยู่แก่ใจทุกคน แต่เราไม่สามารถพูดได้
ไม่งั้นคลิปของช่องเราสองคนจะโดนแบนทุกคน
โดนคือเดี๋ยวช่องบินทุกคน <coughs> ถ้าช่องบินเราขิดนะเนี่ย
สร้างช่องใหม่แล้วก็คือผู้ติดตามของปันปันก็จะหายไปหมดเลย
ใช่
ส่วนเราก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผู้ติดตามน้อยอยู่แล้ว
ไม่ทำช่องต่อแล้วเหรอ
นี่ถ้าอัดคลิปอยู่
จริงหรือ
จริง โอ๊ย กระโดดสูงจังเนี่ย
ทุกคนเชื่อป่าวว่าคลิปทุกวันนี้คือเราอะไม่ได้ตัดต่อ
เรียวๆเลยใช่ไหม
<coughs> คือเราเลียวลงเลยอะ
ก็คือแล้วก็ทำหน้าปกแค่นั้น
ใช่ แต่ไม่ใช่เราไม่ใส่ใจนะคะทุกคน
เรียวเวอร์
เราใส่ใจทุกรายละเอียดนะ
แล้วทำไมไม่ตัดต่ออ่ะ
บอกไม่ได้อันนี้ เราเอา เราเอาให้ เราเสิร์ฟอาหารให้ ท่านกิน <coughs> คลิปนี้ยาวนะคะทุกคนจะบอกให้
ใช่ทีนี้ก็ยาวแต่ปกติในคลิปแล้วก็ยาวอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร
แต่ปกติคือทุกคนจะรู้ว่าคลิปเราโคตรจะสั้นเลย ฝากดูเนื้อด้วย
โอ้ยนี่ก็ยางเงยอยู่นี่ ว้าวกระโดด
<coughs> อะไร
ว้าว อุ้ยเนื้อเราได้แล้ว
เอ้ยแหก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 
เนื้อเนื้อไม่ได้เลย
จับปริตทำไมคะคุณพี่ออเดอร์ล้นหลามมากเลย
โอ้ยสั่งมาเยอะทำไม
อันนี้คือเฟรนช์ฟรายที่ไม่เกรียมเกินไปแต่มันดูอร่อยมากเลยอะ อุเบเร่
ว้าย
อะไร
โดนผมบันปันดำเอ้ยบัง
โดนผมปันปันดัง
เดบังบังบังพูดผิดพูดผิด นี่นะคะแล้วก็จะเฮ้ยหล่น
อะไร
หล่นได้ไงเนี่ย หล่นได้ไง โอเค ให้ลูกค้ากินกันนะคะอร่อยไหมคะ โอ้แซ่บหลายแหละ
คือเขาจะไม่อร่อยตรงที่ เออ ไอ ตรงที่เกดูเขากินนั่นแหละ
ไม่เป็นไรหรอกเขาก็กินมูเมาเหมือนเรานั่นแหละ
เรียวออฟาเก
ฟาเกโอนมอีเกียว ต่อไปก็จะเป็นเมนูอันนี้ วิวันเมนูนี้ง่าย
ง่ายจริง อุ้ยแหกแหกแหกติด
ใส่ แล้วก็จะใส่เนื้อ
ขอดูร้านไอเทมแป๊บหนึ่ง โอ้ยเนาะ
แก เอิ่ม ขนมปังจะหมดแหละขอ
<coughs> สั่งสิ
ขนมปัง
สั่งสิ
สั่งแล้ว อุ้ย เสียง เสียงมันระเบิดเลยอะ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
โอ้โห โอ้ย
ละร้านปิดแล้วดังนั้น <coughs> มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อย
มาเตรียมของ
มานี่หน่อย
แป๊บนึง มีอะไร
ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ จะบังทำไม บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย